คนเนี้ย นั่งเก๊กอย่างเดียวครับ
เอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เอาเพลงอะไร
ไม่รู้
ลูกอม ลูกอม เออ ลูกอมดีกว่า
อะไรใครมีลูกอมบ้างกิน
ก็อมอะไรอ่ะ
ลูกอมอะไรอ่ะ
รสอะไรดิรสบาทา ตออมกรีน คุย
นี่แหละวงเรากูจะเป็นอะไรเหน่งก็เพราะอย่างนี้แหละ
ฟังฟังฟัง เร็วๆดิ
มันโซโล่อยู่
โซโล่
โซโล่
intro
เฮ้ยเนี่ยต่อนะ
เฮ้ยกูอยากบอดี้สแลม
กันและมองไปบนฟ้าไกล
โอ้มึงนี่
ฉันลองลอยมองความรักให้กัน ที่คอยดูแลรักฉัน
ถ้าคนฟังเก๊ก สังเกตนะตลอด
วันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น
น้าไว้ไหน
แต่ฉันก็รู้หัวใจ ของฉัน มีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม
แข่งออกมาจากหัวใจ
จะลอยกับฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่
เดียวกับมึงดีตั้งนั้น
ข้างกายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม
เดียวต้องฝึก
ตลอดไป ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น
โอ้ยเจลโคตรแรง
จะมีเพียงเธอ
มันจดจำอยู่เลยมันศึกษาอยู่เลย
มันเป็นของเธอรู้ไหม
เดี๋ยว
หัวใจเราจะลอยตามฟ้า สามกลางหมู่ดาว
นั่นน่ะโฟอีก
ไม่มีความเหงา
ที่หมาย
รู้ไหม
เฮ้ยมึงจะดีดมันไหนก่อนอยากหนังสือเพลงมาให้ ได้เตรียมพร้อม
คิดฮอดเลย
คิดฮอดอยากฟังความเชื่อ
ความเชื่อ
ความชั่ว
ความเชื่อ
ความเชื่อได้ปะ
จำคอร์ดไม่ได้อะ
มึงอยากเอาเพลง คิดฮอดเลยเหรอวะแล้วใคร
เออหน้ามันต้องมี
เย้ มาแล้วเว้ย
กินฮอดกินฮอด
ใครกันสาที่อับแสง
มันไม่มีกองอ่ะมึงอ่ะจัดดิ ตีน เฮ้ยมันเก่งกีตาร์ จัดไปดิเอาไม่ได้อันนี้ไง
ไม่ถึงยังไม่ถึงกองไม่ถึงไม่มานี่กีตาร์มันนี่อยู่
โอ้โห
เป็นจังไดอะน้องเข้ามาเป็นจังไดอะน้องเข้ามา
เคยหอมเคยกอดกินฮอดแล้วนะหัวใจ
เอาจะได้เฮ้ยวันนี้วันเกิดป่านะ
อารมณ์ค้างเลยอ่ะ
เฮ้ยพรุ่งนี้วันเกิดป่านะ ป่า
เอาอยู่ไทยก่อนนะ
เออพรุ่งนี้วันเกิดป่านะ